ผีพรายน้ำดึงขา วัตถุมงคลก็ช่วยไม่ได้ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้รายการซอกหลืบชาแนล จะมาเล่าถึงเรื่องราวของผีพรายน้ำหรือว่าภูตแม่น้ำที่ชอบดึงขามนุษย์หรือว่าดูดวิญญาณ ชอบที่จะฆ่าชีวิตมนุษย์มากมาย จากสถิติ ที่เห็นกันอยู่ก็คือ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศของเรานั้นมีผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำถึง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบห้า คน โดยจำนวนนี้ มีเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีมากถึงร้อยละ ยี่สิบจุดห้า นี่นะถ้าคิดเป็นตัวเลขก็เท่ากับ เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ คน แต่ถ้าเฉลี่ยเป็น สิบ ปีแล้วเท่ากับมีคนจมน้ำตาย ตกประมาณปีละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบสอง คนกันเลยทีเดียว และ ที่เหนือไปกว่านั้นก็คือผู้เฒ่าผู้แก่ มักจะเล่ากันว่า มีผีพรายหรือว่าภูตแม่น้ำ ชอบที่จะมาเอาคนไปอยู่ด้วยว่าอย่างนั้นเฮ้ยน่ากลัว ทางแม่น้ำบริเวณไหนนะ เป็นคุ้งน้ำวน หรือว่าเป็นบริเวณที่มีซากต้นไม้จมทับถมอยู่ใต้น้ำมากเออ คล้ายๆกับคุ้งตะเคียนนะครับเออ ให้สมมติให้นึกถึงนะ บริเวณนั้นแหละ จะว่ากันว่า มีผีพรายหรือว่าภูตแม่น้ำเฝ้าอยู่ แล้วถ้าว่าคืนไหน ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำ พระจันทร์จะเต็มดวงนั่นแหละ พระจันทร์ก็จะสาดแสงจากท้องฟ้า แหวก ก้อนเมฆ ส่องแสงลงมากระทบ เป็นเงาพระจันทร์อีกดวงหนึ่ง มาสะท้อนกับบนคุ้งน้ำบริเวณนั้น แล้วก็มีบางทีนะจากคำบอกเล่า ก็อาจจะได้ยินเสียงดนตรีไทยบรรเลง เป็นเสียงแผ่วเบาพอได้ยินอยู่รำไร ลอยมาตามกระแสลม ประดุจหนึ่งเสมือนว่า ใต้ท้องน้ำแห่งนั้น มีการจัดงานบวงสรวง หรือว่างานรื่นเริง อาจจะมีพิธีกรรมต่างๆนะได้ยินเสียงแว่วๆตริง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  และไอ้ที่สำคัญที่สุดก็คือ บริเวณดังกล่าวนั้น มักจะมีผู้คนเสียชีวิตจากการจมน้ำอยู่บ่อยๆแต่อีกความเชื่อหนึ่งก็คือ เวลาที่จะมีการสร้างเขื่อน หรือว่าสร้างอ่างเก็บน้ำที่มีขนาดใหญ่ๆก็มักจะมีการบวงสรวงหรือว่าบนบานเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาบริเวณนั้น ก่อนที่จะทำการสร้างเขื่อน ก็จะมีหมอทรงนะหมอทรงหรือว่าร่างทรงมาทำพิธีกรรม บุญเอาชีวิตมนุษย์ ท่านผู้ฟังเคยได้ยินกันบ้างไหมครับ หมอทรงหรือว่าร่างทรงนั้นก็จะบอกว่า ได้ติดต่อสื่อสารกับเจ้าป่าเจ้าเขาแล้ว ถ้าหากสร้างเขื่อนหรือว่าสร้างอ่างเก็บน้ำนี่เสร็จแล้ว เขาจะเอาคนไปอยู่ด้วยสิบคนว่าอย่างนั้น เออเขาในที่นี้ก็หมายถึงว่าเจ้าที่เจ้าทางหรือเจ้าป่าเจ้าเขานั่นแหละครับท่านผู้ฟัง ดังนั้น ถ้าหากมีการเสียชีวิตที่เกิดจากการจมน้ำ หรือว่าอุบัติเหตุใดๆก็ตามที่อยู่บริเวณเขื่อน หรืออ่างเก็บน้ำที่ได้ก่อสร้างไปนั้น ผู้คนก็จะพากันโจทย์ขานเล่าลือกันว่า นั่นแหละ เกิดจากการบนบานศาลกล่าวก่อนที่จะสร้างเขื่อนหรือว่าอ่างเก็บน้ำ เออเออไม่ใช่อ่างเก็บน้ำอย่างเดียวนะถนนก็เป็นเขาว่าอย่างนั้น แล้วชาวบ้านก็จะพากันพูดเป็นอึงคะนึงปากต่อปาก ว่าคุ้งน้ำแถวนั้นนะ เจ้าที่แรงเจ้าป่าเจ้าเขาแรง กินไปหลายชีวิตแล้วว่ากันอย่างนั้น <laughs> ยิ่งให้เป็นเหมือนการส่งเสริมให้เกิดความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจขึ้นเป็นการใหญ่ โดยเฉพาะเรื่องผีพรายน้ำ หรือว่าภูตแม่น้ำ ก็เพราะว่าเหตุที่เกิดส่วนใหญ่นั้นจะเกิดขึ้นในน้ำนะ อย่างคนจมน้ำตายเป็นต้น แล้ววิธีแก้ล่ะ บางท่านอาจจะถาม วิธีแก้ที่คลาสสิกที่สุดก็คือการบอกผีขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางตั้งศาลเพียงตา <laughs> เออแล้วก็นำหมากพลู ยาสูบเหล้าขาวอ่า เอ๊ะเดี๋ยวไอ้ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำแดงเฮ้ยไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำแดงมีอะไรดีนะ ก่อนที่จะเอาไปเซ่นไหว้หรือว่าบวงสรวงจะต้องมีน้ำแดง แต่ก็เป็นที่น่าแปลกใจไม่ใช่น้อย ว่าทำไม เวลาที่หมอทรง เขามาทำพิธีบวงสรวงบนบานสร้างเขื่อนหรือว่าสร้างถนนนั้น ทำไมจะต้องให้เจ้าที่เจ้าทางเอาชีวิตของมนุษย์ไปด้วยล่ะ ทำไมไม่บอกเจ้าป่าเจ้าเขาหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางบอกว่าถ้าสร้างเขื่อนนี้หรือว่าอ่างเก็บน้ำนี่เสร็จแล้ว ก็ให้คนที่อยู่ในละแวกนั้นๆถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเออเอาอย่างนี้ดีกว่านะ ชาวบ้านเขาจะได้พากันไปทำบุญสุนทานนะไปทำบุญส่งอุทิศส่วนกุศลไปให้ ไหนๆนะ ร่างทรงหรือว่าหมอทรงก็ทำหน้าที่ติดต่อสื่อสารกับเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าเจ้าป่าเจ้าเขากันอยู่แล้ว ก็บอกไปสิว่า เจ้าที่เอ๋ยเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าคะ การที่พรากชีวิตผู้อื่นนั้นมันเป็นบาปนะ เดี๋ยวจะทำให้ตกนรกหมกไหมว่าอย่างนั้น <laughs> เออจะทำไม่ให้ได้ผุดได้เกิด เชื่อกันไว้เถอะครับท่านผู้ฟังว่าร้อยทั้งร้อย ไม่ว่าจะเป็นผี มนุษย์หรือว่าเทวดา คงไม่มีใครที่อยากจะตกนรกหมกไหมกันหรอกครับ ยกเว้นไว้ว่า ร่างทรงคนนั้นจะพูดไปส่งเดช เพื่อทำให้ตัวเองมีเรตติ้ง เป็นผู้พิเศษวิโสที่สามารถติดต่อสื่อสารกับวิญญาณหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้งน้ำหรือว่าปกป้องภูเขาไว้ <laughs> นั่นเองนะ และวิธีที่จะป้องกันผีพรายน้ำนั้น การที่จะให้ผู้คนไปจุดธูปจุดเทียนหรือว่านำของเซ่นไหว้ไปถวายนั้น เป็นการแก้ไขปัญหาที่ผิด เอ้า ทำไมถึงว่าอย่างนั้น ก็เพราะว่า ผีพรายน้ำหรือว่าภูตแม่น้ำ จะต้องอยู่ในน้ำ เพราะฉะนั้น การที่จะทำพิธีต่างๆการจุดธูปจุดเทียนเซ่นไหว้อะไรต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นของหวานของคาว ก็จะต้องทำกันอยู่ในน้ำจึงจะถูกต้อง ถ้าท่านผู้ฟัง พากันมานั่งทำพิธีบนบก เป็นการทำผิดฝาผิดที่ผิดทาง เปรียบเสมือนว่า จะไปตกปลาบนเครื่องบินอ่าคงจะไม่ได้ปลาหรอกครับ <laughs> เออ อ้าว ท่านผู้ฟังบางท่านอาจจะบอกว่า ผู้ดำเนินรายการนี่ก็พูดไปเรื่อยเออจะให้ไปนั่งจุดธูปจุดเทียนทำพิธีกันใต้น้ำได้ยังไง เออมันมีที่ไหนกัน เออ เอาจริงๆแล้วก็มีเหตุผลอยู่นะ การที่จะไปนั่งจุดธูปจุดเทียนอยู่ในน้ำนะ ประเดี๋ยวจะหายใจไม่ออกกันพอดี เพราะฉะนั้นทางแก้ที่ถูกวิธีที่สุดก็คือ ไม่จำเป็นอย่าไปใกล้น้ำเออหมายถึงว่าห้วยหนองคลองบึงหรือว่าอ่างเก็บน้ำหรือว่าเขื่อนต่างๆเพราะว่าจะทำให้เกิดอันตราย ธรรมชาติของมนุษย์นั้นไม่สามารถที่จะหายใจในน้ำได้ แล้วยิ่งถ้าเป็นเด็กๆนะ ผู้ปกครองก็จะต้องเฝ้าระมัดระวัง ห้ามไม่ให้เด็กๆไปใกล้น้ำหรือว่าไปเล่นน้ำโดยเด็ดขาด หากไม่มีผู้ใหญ่ดูแล เพราะอัตราการเสียชีวิตที่เกิดจากการจมน้ำส่วนใหญ่จะเป็นเด็กและเยาวชนมากที่สุด หรือไม่ก็พยายามให้เด็กๆนะพากันดูข่าว คนที่จมน้ำเสียชีวิตกันบ้างเป็นระยะระยะอ่าไม่ใช่ว่าปล่อยให้เด็กนั่งเล่นแต่เกม ดูแต่การ์ตูนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แค่เนี้ย ท่านผู้ฟังก็จะช่วยให้เด็กปลอดภัย จากการจมน้ำ ได้มากเลยทีเดียว แต่บางท่านก็บอกว่า บางทีคนเรานะก็อยากผ่อนคลายเล่นน้ำกันบ้างเออไม่ได้หรือยังไงล่ะผู้ดำเนินรายการว่าอย่างนั้น <laughs> เออ ได้สิครับท่านผู้ฟัง เราก็ใช้วิธีการผ่อนคลาย โดยการที่พาเด็กๆหรือว่าคนที่อยากจะเล่นน้ำไปเล่นน้ำในสวนน้ำไงล่ะ เพราะว่าในสวนน้ำก็จะมีกาดนะและมีอุปกรณ์ safety ต่างๆเพื่อช่วยให้คนที่เล่นน้ำนะ เล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย แล้วผู้ใหญ่ล่ะอ่าผู้ใหญ่หลายคนก็เสียชีวิตจากการจมน้ำ เราจะแก้อย่างไร ก็อย่างที่ผู้ดำเนินรายการได้กล่าวไปแล้วว่า มนุษย์เรานั้นไม่สามารถหายใจในน้ำได้ เพราะฉะนั้น ผู้ที่เกี่ยวข้องกับน้ำจำเป็นจะต้องศึกษาถึงอันตรายที่เกิดจากน้ำเสียก่อน อย่างเช่นตะคริวอะไรเป็นต้น <laughs> เออตะคริวก็สามารถ ทำให้คนจมน้ำตายได้ แม้ว่าน้ำจะมีความลึกเพียงห้าสิบเซนติเมตร ท่านผู้ฟังบางท่านก็อาจจะพากันหัวเราะกากเลยครับ <laughs> ไอ้น้ำตื้นๆนะห้าสิบเซนติเมตรใครจะมาจมได้ มีสิครับท่านผู้ฟังมีเยอะด้วย แต่มีอยู่คนหนึ่งนะ แกเกือบจมน้ำตาย ในขณะที่มีน้ำลึกเพียงสามสิบเซนติเมตรอ่ายังดีนะ ตอนนั้นที่มีคนเห็น แกชื่อว่านาแหล่อ่าอันนี้เป็นนามสมมติ วันนั้นนาแหล่แกไปไถนาอ่านาแหล่แกไปไถนากับเพื่อนกับเพื่อนร่วมงานแกนั่นแหละ โดยการใช้รถไถเดินตามใส่เครื่องคูโบต้าสูบเดียวเสียงดังตับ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 อืม แกก็ไถของแกไปเรื่อยจนเกือบจะหมดวันอยู่แล้วอืมจะมีสองคนนะคอยผลัดกันไถนาถ้าอีกคนหนึ่งเหนื่อยอีกคนหนึ่งก็ไปไถแทนเขาเรียกว่าเปลี่ยนผลัด ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสามโมงครึ่ง ถึงสี่โมงเย็นเห็นแกได้ แกก็ไถนาของแกไปเรื่อยๆอ่าช่วงนั้นเป็นเป็นรอบของแกไถส่วนเพื่อนเพื่อนร่วมงานก็ไปพักอยู่ สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเงียบไป เออ เพื่อนร่วมงานก็นึกเอะใจนะ มองดูแกนะ เออเห็นแต่แกล้มอยู่นะ นอนอยู่แต่อยู่ในท่าตะแคง ดีนะปากแกยัง ยังเลยน้ำอยู่ยังพ้นน้ำอยู่ พอหยือขึ้นมาหายใจได้ แล้วแกก็ตะโกนบอกว่า ซอยเคยเน่ซอยเคยเน่ซอยเคยเน่แกว่าอย่างนั้น <laughs> เออเนื่องจากว่าแกเป็นคนพูดอีสานก็หมายถึงว่า ช่วยผมหน่อยทีช่วยผมหน่อยอ่าเป็นอันตรายมากๆทีแรกเพื่อนร่วมงานก็คิดว่าแกแกล้อเล่นว่าอย่างนั้น <laughs> แต่พอดูไปดูมานะแกคงไม่ล้อเล่นหรอก ใครที่ไหนจะเอาหน้าไปจุ่มที่โคลนเล่น เออก็เลยวิ่งไปช่วยแกนะไปอุ้มแกขึ้นมาจากทุ่งนา ลักษณะของแกนะเกร็งไปทั้งตัว พอเอาขึ้นมาได้ก็ทำการนวดแกอยู่พักใหญ่เออแกถึงจะลุกขึ้นมานั่งได้ นี่นะ ถ้าหากไม่มีใครเห็นแกคงจะโดนผีพรายดึงจมน้ำตายไปแล้วกระมัง นี่ขนาดแค่น้ำแค่ฟุตเดียวนะถ้าลึกถึงเมตรถึงสองเมตรแล้วก็ <laughs> โอ้ท่านผู้ฟังครับเออคงจะไม่เหลือชื่อของแกแล้ว ไม่ใช่ว่า ผู้ดำเนินรายการที่จะไม่เชื่อเรื่องผีพรายหรอกนะครับท่านผู้ฟัง แต่ทว่าในน้ำ ยังมีสิ่งที่เป็นอันตรายมากมาย ที่หลายคนยังคิดไม่ถึงอย่างเช่นจระเข้ ใครจะไปคิดว่าในน้ำจะมีจระเข้ ก็เพราะว่ามันหลุดออกมาจากฟาร์มได้ใช่ไหมครับท่านผู้ฟัง งูพิษขนาดเล็ก แมลงพิษ ที่มีพิษร้ายแรงที่สามารถทำให้เราหมดสติหรือว่าสลบไปเลยก็ได้ บางที ก็อาจจะเป็นกระแสน้ำวนน้ำดูดมีชะง่อนหินใต้น้ำไม่ใช่ว่าน้ำไม่ลึกนะดูแล้วเป็นน้ำธรรมดาก็ไม่น่าจะเกิดอันตรายอะไรขนาดนั้นเออแล้วก็ลงไปเล่นไม่ใช่นะครับท่านผู้ฟัง ในโลกนี้ ยังมีสัตว์อีกหลายชนิด ที่มนุษย์เรายังไม่เคยรู้จัก แต่ถึงรู้ ก็ไม่คิดถึงว่าที่ประเทศของเราจะมี อย่างเช่น กระเบนน้ำจืด ปลาปิรันย่า ปลาไหลไฟฟ้า อ่าเออมันจะมียังไงในประเทศของเราว่าอย่างนั้น แต่ไม่ใช่นะครับ บางคนเนี่ย เขาไปซื้อมาเลี้ยง แต่พอเลี้ยงไม่ไหวก็เลยปล่อยลงแม่น้ำลำคลอง นะที่เห็นในข่าวก็มีกันอยู่ถมไป ยิ่งปลาไหลไฟฟ้านะ น่ากลัวมากๆครับ ผีพรายน้ำเนี่ยชิดซ้ายไปได้เลย ถ้าใครไปถูกต้องปลาไหลไฟฟ้านะ หัวใจจะหยุดเต้นจมน้ำตายอย่างแน่นอน อันนี้ไม่ต้องสืบ แต่ไม่มีร่องรอยอะไรก็จะหาว่าผีพรายดึงขาอีกนั่นแหละ <laughs> เออ แต่ก็มีอยู่ข้อหนึ่งครับที่อยากจะเตือนท่านผู้ฟัง ที่ฟังรายการซอกหลืบชาแนลอยู่ในขณะนี้ ว่า ท่านไม่สามารถใช้เครื่องรางของขลังกับผีพรายน้ำได้ โดยเฉพาะพระเครื่องที่ห้อยคอเป็นพวงใหญ่ๆนี่นะ <laughs> เป็นอันตรายมากๆยิ่งใส่พวงใหญ่แค่ไหนยิ่งอันตรายมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น หากท่านกำลังจะนั่งเรือข้ามฟาก สมมตินะจากท่าพระ ข้ามไปวัดระฆังโฆสิตารามอะไรอย่างนั้น ก็ให้ท่านมองหาห่วงยางนะครับ ว่าอยู่บริเวณไหนของเรือ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินว่าเรือล่มก็ให้วิ่งไปแย่งเอาห่วงยาง แย่งให้ไวนะที่สุดเลย แล้วก็กระโดดว่ายน้ำไปให้ไกล ให้ไกลมากที่สุดจากตัวเรือที่กำลังจะล่ม ห้ามอยู่ใกล้คนอื่นเป็นเด็ดขาด ถ้าหากเกิด เรือล่มขึ้นมา แต่ ถ้าอยากจะให้ดีไปกว่านั้นนะ ให้ท่านผู้ฟัง สวมเสื้อชูชีพนะเออไม่ต้องไปสวมเสื้อยันนะครับเสื้อยันช่วยอะไรไม่ได้ ให้ให้ซื้อเลยซื้อเป็นส่วนตัวเลยเสื้อชูชีพเนี่ย เพราะว่าห่วงยางเนี่ย อาจจะเกิดการแย่งกันเออแย่งกับเขาไม่ทันหรอกครับ เสื้อชูชีพของเราเนี่ยซื้อติดตัวไปเลย ยิ่งถ้าเรานั่งเรือบ่อยๆท่านก็จะสามารถรอดจากผีพรายน้ำได้ ท่านผู้ฟังลองคิดดูสิครับ ถ้าหากท่านใส่เครื่องรางของขลังเออหรือว่าสายสิญจน์สร้อยพระอะไรประมาณเนี้ย เวลาที่เกิดเหตุชุลมุน เชือกสายสิญจน์หรือว่าสร้อยพระเครื่องก็อาจจะไปเกาะกับตะปูหรือว่าเหล็กเกี่ยวอะไรบนเรือโอ้ พอเกี่ยวเกี่ยวข้อมือเกี่ยวคอแล้วก็ไปไหนไม่ได้ ท่านก็จะจมไปกับเรือ แล้วยิ่งไปกันใหญ่นะท่านผู้ฟัง ยิ่งคนที่ห้อย พระเครื่องหรือว่าคล้องพระเครื่องอยู่เต็มคอพวงใหญ่ๆหนักประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัม เออแต่ท่านผู้ฟังนึกไม่ออกก็ดูในรูปในคลิปของผู้ดำเนินรายการก็ได้ เดี๋ยวผู้ดำเนินรายการจะแปะรูปเอาไว้ นะ ถ้าห้อยพระขนาดนั้นนะ ท่านจะต้องตายก่อนเพื่อนเลย <laughs> จมน้ำตายเพราะว่าหนักพระ แม่ ขนาดเดินอยู่บนบก ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะสะดุดหลุมคอหักตอนไหนเลย เพราะฉะนั้น ให้ท่านผู้ฟังไม่ต้องไปคล้องพระหรือว่าเสื้อยันนะให้คล้องห่วงยางกับเสื้อชูชีพอ่าเป็นดีที่สุด และอีกอย่าง ท่านผู้ฟังก็ไม่ต้องกลัวผีพรายหรอกนะครับ <laughs> เพราะว่าผีพรายแกไม่ค่อยว่างช่วงนี้ ผีพรายแกติดงาน ตอนเนี้ย แกติดงานไปกระซิบข้างหูของหมอปานหมอปานพรายกระซิบนะ <laughs> ผีพรายแกมีความรู้เกี่ยวกับเหตุบ้านการเมืองอยู่ <laughs> เพราะฉะนั้นพักนี้แกไม่ค่อยชอบน้ำ <laughs> สวัสดีครับ